เปิดดวงเสริมความรักแก้กรรมสำหรับชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎค่ะนั่นคือคนที่เกิดในวันที่ 14 กรกฎาคมถึง 13 สิงหาคม รวมไปถึงคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎของเราค่ะ เป็นคนที่มีความละเมียดละไมละเอียดอ่อนมากกว่าราศีอื่นๆนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ยมักจะคิดถึงความละเอียด มักจะคิดถึงสิ่งที่เขาปรารถนาในหัวใจค่ะ ที่สำคัญชาวราศีกรกฎเป็นคนที่มีสุนทรียภาพในการใช้ชีวิตในทุกๆก้าวค่ะ ฉะนั้นเสน่ห์ของเขาจึงเหลือล้น จึงสามารถครองใจคนที่ได้พบปะได้อย่างไม่ยากค่ะ แต่ด้วยความที่เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนนะคะ เนื่องจากความละเมียดละไมและอารมณ์สุนทรีนั้นเนี่ยจึงทำให้มีความแปรปรวนในอารมณ์ของตัวเองค่อนข้างมาก ฉะนั้นในเรื่องของวิบากกรรมค่ะ ผลจากการกระทำในเรื่องนี้จึงมักส่งผลให้คนกรกฎได้มีความทุกข์เกิดขึ้น และนี่แหละค่ะเลยทำให้ปัญหาของความรักชาวราศีกรกฎมาจากอารมณ์ที่แปรปรวน แต่นอกจากอารมณ์ที่แปรปรวนนั้นเนี่ยด้วยเสน่ห์ของคนกรกฎเนี่ยทำให้มีคนเนี่ยมาหลงรักได้ง่าย และหน้าตาของชาวราศีกรกฎนั้นเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าคนราศีกรกฎนั้นเนี่ยหน้าตาดีแทบทุกคนเลยค่ะ แต่ถึงแม้ว่ามีคนเข้ามามากเพียงใดนะคะ ชาวกรกฎก็เป็นนักช่างเลือก คนที่จะอยู่กับคนราศีกรกฎได้นั้นนะคะ จะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอดทน เพราะชาวราศีกรกฎมักจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิก เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่ค่อนข้างจุกจิกค่ะ ฉะนั้นเขาจะเป็นคนค่อนข้างที่ตีกรอบให้กับคู่ชีวิตของเขา และอารมณ์ที่แปรปรวนของเขาเนี่ยแหละค่ะ มักจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของความรักได้ง่าย และการที่เป็นคนที่คิดอะไรละเอียดอ่อนมากเกินไป จึงทำให้ขี้ระแวง และขี้สงสัยกับคนรักของเขาเอง และที่สำคัญคนกรกฎเป็นคนที่รักแรงมากค่ะ ต้องการที่จะรักทั้งร่างกาย หัวใจและจิตวิญญาณเลยทีเดียว จึงทำให้ความรักของคนที่เกิดในราศีกรกฎมักจะมีปัญหาได้ค่ะ และณัฏฐ์มีวิธีแก้ปัญหานี้ให้กับชาวราศีกรกฎ นั่นคือคนราศีกรกฎค่ะ จะต้องให้อิสระกับคู่ชีวิตของเรานะคะ ให้อิสระในการที่เขาจะได้ใช้ชีวิตของตัวเขาเอง ไม่บีบบังคับคนรักของเรามากจนเกินไป ให้เชื่อใจไว้ใจคนที่เรารัก เพราะเขารักที่ตัวเรา ฉะนั้นจงไว้ใจเขาค่ะ เมื่อคุณไว้ใจเขาแล้ว คุณก็จะไม่หึงหวงเขา เพราะว่าคุณเชื่อใจเขาอย่าง 100% ความหึงหวงนั้นก็จะหายไปค่ะ ที่สำคัญชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่ควรกดดันคู่รักของคุณ ไม่ควรบีบบังคับ ให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากทำและเป็นสิ่งที่เขาต้องการ อยากให้คุณอิสระเขามากขึ้น ให้เขารู้สึกสบายๆกับการได้ใช้ชีวิตกับคุณ เพราะด้วยความที่เราเป็นคนละเมียดละไมและอยากให้คู่รักของเราได้ดี บางครั้งบางทีก็ทำให้เขารู้สึกอึดอัดค่ะ และนี่เป็นทริคเล็กๆนะคะ ที่ณัฏฐ์อยากจะแบ่งปันให้กับความรักของคนที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ ที่สำคัญหากคนราศีกรกฎอยากจะมีความรักให้ยืนยาวนะคะ เราจะต้องมีความมั่นใจว่า เราอยู่ในสถานภาพที่จะสามารถอยู่กับคนนี้ได้ยาวแค่ไหน เพราะเนื่องจากคนราศีกรกฎเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากค่ะ เราก็อยากที่จะดูแลใครได้อย่างเต็มที่ ฉะนั้นคุณจะต้องมั่นใจก่อนค่ะว่าคุณสามารถดูแลเขาได้ดีมากพอ แล้วคุณถึงจะสามารถคบได้ยาวๆ หากว่าใครอยากทำทุกอย่าง อยากทำทุกทางเพื่อให้ความรักของคุณมีความสุขและเบิกบานอยู่ตลอดเวลานะคะ ณัฏฐ์มีคาถาให้ค่ะ เอาไว้ใช้เวลาที่คุณให้ดอกไม้กับคนที่คุณรัก ถ้าหากว่าใครอยากได้คาถานั้นนะคะ ลองไปดูที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ หากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์แชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักค่ะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันที่สำคัญ ชาวราศีกรกฎคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ว่าคุณมีความรักแบบใด และคุณถนอมและดูแลความรักด้วยวิธีใดค่ะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง บายณัฏฐ์หมอใจ